สวัสดีค่ะพี่น้อง ทักทายยามแลงค่ะมื้อนี้วันที่สิบหกมีผู้ใดหมานแหน่บ่คะ มีผู้ใดถืกเลขอยู่บ่ มาค่ะมื้อนี้เมนูของเฮากะยำวุ้นเส้นหมูยอค่ะพี่น้อง ผักข้างเคียงก็มีแตง แค่นี้ล่ะค่ะพี่น้องง่ายๆเนาะ มาค่ะบ่เว้าหยังหลายแล้วบัดนี้กินนำกันค่ะมาเด้อ <laughs> สวดโจโก้อยู่พี่น้องเอ้ยพู้นนะ เฮ็ดตอนใหญ่ๆ อืม อืม
คลิปมื้อนี้สิเป็นคลิปตัดต่อเอาเนาะค่ะ เพราะว่ายายเฒ่าเลาเบิ่งรายการประกวดร้องเพลงรายการหนึ่ง มันมีเสียงเพลงแทรกเข้ามาพี่น้อง ย้านมันผิดกฎติดลิขสิทธิ์เพลงค่ะ
โทษค่ะพี่น้องมามากวนอีกแล้ว <laughs> อย่าเพิ่งกวน อืม อย่ากวนครับ อืม อืมเข้าใจเข้าใจ นั่งลงครับนั่งลง นั่งลง <laughs> พี่น้องเอ้ย ยอดผักกระถินพี่น้องบ่มีผักกับ อืมตอนซ้อนกินกับ ยำเห็ดอันหอยนางรมนะพี่น้องเนาะยอดใหญ่ๆจังซี่
คลิปนี้หมาก็กวนพี่น้องคะ ขอโทษหลายหลาย หมาก็กวนเสียงเพลงก็แทรกค่ะพี่น้อง <laughs> ก็เลยแบบทุลักทุเล ตัดไปตัดมาก็เลยแค่สามนาทีกลายเป็นคลิปสั้นค่ะพี่น้อง
อืม
จั่งใดก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เข้ามาชมเนาะค่ะเนาะ
อืม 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 ขอบคุณหลายๆนะคะที่เข้ามาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยกันทั่วหน้านะคะ บ๊ายบาย